โอเค หลังจากที่ได้เต่ามาแล้วครับ ก็มาแกะอุปกรณ์กันว่าสั่งรอไว้แล้วว่ามีอะไรบ้าง มาเริ่มดูกันครับ อันแรกเลยจะเป็น กระบะ สำหรับใส่เต่านะครับ เราจะเลี้ยงในห้องแอร์ ก็คือพื้นที่มีจำกัดครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่ากล่องเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ไซส์ใหญ่ สำเร็จรูปเลยก็คือจะมีกล่องแล้วก็ตะแกรงมา โดยที่เราไม่ต้องมาทำฝาปิดเพิ่มครับ เน้นการใช้เงินซื้อให้จบครับ ไม่มีเวลาทำจริงๆ อ๋อ อันนี้ไม่ได้สั่งนะครับ อันนี้เป็นอาหารกระต่าย เขาแถมมาให้ เขาคงคิดว่าเราเลี้ยงกระต่ายครับ แต่จริงๆไม่ใช่ โยนไป ไม่ได้ใช้ กระบะเลี้ยงเสร็จแล้ว ต่อไปเป็น อันนี้เป็นหลอด UVA ครับ UVA คือหลอดที่ให้ความร้อน ตัวนี้เป็นถาดหินครับ ใช้รองอาหาร ชุดนี้เป็นตัว แขวนโคมไฟ จริงๆไม่ใช้ก็ได้นะครับ ก็คือเอาโคมไฟวางบนลังได้เลย เพราะว่าตะแกรงเป็นตะแกรงโลหะอยู่แล้ว แต่ว่าผมตั้งใจเอามาเพื่อที่ว่าเราจะได้ปรับความร้อนได้ ถ้าชิดเกินไป คือระยะโคมไฟกับตัวเต่าใกล้กันเกินไป เขาอาจจะร้อนเกินไปครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ แล้วก็ปรับระยะได้ ตัวนี้เป็นอาหารเต่าครับ จริงๆมีหลายยี่ห้อมากเลย ไม่รู้ว่าจะใช้ยี่ห้ออะไร แต่ว่า ร้านที่ขาย ชุดโคมไฟก็คือมีตัวนี้ด้วย ก็เลยสั่งยี่ห้อนี้มา ตัวนี้เป็นหลอดไฟ UVA บวก UVB ครับ ก็คือหลอดเดียวจบเลย UVB สำคัญมากนะครับ เห็นไหมว่าเป็น Full Spectrum บอกว่า UVB สำคัญมาก เพราะว่า ทำให้เต่าดูดซึม แคลเซียมได้ ตัวนี้เป็น ถาดอาหาร จริงๆไม่ได้สั่งนะ เขาน่าจะแถมมาให้ครับ เพราะว่าเราสั่งเป็นถาดหินมาแล้ว ด้านในเป็นการ์ดครับ ตัวนี้เป็นการ์ดเอาไว้วัด UVB โดยเฉพาะเลย เพราะว่าหลอดไฟบางชนิดคือเราเห็นว่าสว่างจริงแต่ว่าไม่มี UVB นะครับ UVB ไม่สามารถทะลุผ่านกระจกได้นะ ตัวนี้เป็นโคมไฟครับ โคมไฟเฉพาะเลย คือเราจะ DIY ก็ได้ แต่ว่าขอให้ตัวขั้วเป็นเซรามิกนะครับ เพราะว่าโคมไฟพวกนี้จะมีความร้อนสูง แต่ว่าถ้าซื้อแบบเฉพาะเลยก็จบครับ โคมไฟเบี้ยวมาเลย จริงๆก็ต้องเคมแหละ แต่ว่านะ เสียเวลา ดัดเอาเลยครับ นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับ ยังไงใช้ไปก็ยังไงก็ต้องบุบอยู่แล้ว ถ้ามันไม่ได้แตกหรือว่าเสียหายก็ไม่ซีเรียสครับ วัสดุโคมไฟเป็นอลูมิเนียมครับ ก็สามารถดัดได้ กลมเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาลองหลอดไฟกันดูครับ คือผมจะใช้หลอดตัวนี้เป็นหลักเลย ก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้2โคมเนาะ ใช้หลอดเดียวให้จบไปเลยครับ แต่ว่า UVB เราก็ต้องเช็คเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าหลอดไฟมีหมดอายุครับ บางทีสว่างแต่ว่า UVB ไม่มีแล้ว ก็จะทำให้เต่าป่วยได้ครับ เรามาลองไฟกันดูครับ มาดูสวิตช์ตรงนี้นิดนึงนะครับ ต้องให้อยู่ในตำแหน่งที่ปิดก่อนนะก่อนเสียบ ไม่นั้นเดี๋ยวหลอดจะขาดได้ครับ ใช้ได้ มาลองเช็ค UVB หน่อย คือต้องวางทิ้งไว้ประมาณ 10 วินาทีครับ ถ้ามี UVB ตัว รูปคาเมเลียนที่เป็นสีขาวจะเปลี่ยนมาเป็นสีม่วง เปลี่ยนหรือยังเนาะ ความร้อนใช้ได้แน่ๆครับ เพราะร้อนมือแล้ว แต่ว่าสีไม่เปลี่ยน หรือว่าอาจจะต้องทิ้งไว้ อันนี้มาลองดูครับ อันนี้เปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้ว โอเค เปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วครับ ก็คือหลอดต้องเปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ ให้ หลอดสว่างเต็มที่ โอเคครับ